ลุงชูวิทย์สวัสดีครับ
เอาสวัสดีลูกนี่จะถามอะไรหน่อยลูก
ครับผม
กัญชาดีไม่ดี
ไม่ดีครับ
เออโรงเรียนอะไรวัดเจ๋งยังเลยนะ
โรงเรียนวัดยางครับ
เออโอเคกัญชาเป็นยาเสพติดกัญชาเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วทำไมเขาขายกัน คุณเราว่าเนี่ยไอคนที่มันคิดนโยบายเนี่ยมันเลวไหม
เลวครับ
โอ้โห นี่ไม่ได้เตรียมกันนะเว้ยไอ้ห่าที่จะมาหาว่าเตรียม เออใจมาเอาถ่ายรูปลูกถ่ายรูปกันอืม
ครับผม
ดูมือเราต่อต้านกัญชา เราต่อต้านกัญชาไม่เลือกพรรคภูมิใจไทย ต่อต้านกัญชาเอาเอาน้ำมะพร้าวไหม
ไม่เอาครับไม่เป็นไร
เอาเอาอะไรมาหาแม่เหรอ
ไม่ครับมามาช่วยแม่ขายของครับ
ร้านไหน
เออร้านตรงนี้ครับที่ลูกชิ้นทอดครับ
พาไปเลยพาไปเลยแม่อยู่ร้านไหนเดี๋ยวไปอุดหนุนอีกเออ
ขอถ่ายรูปเลยค่ะ
มาเลยมาเลย
จ้าจ้า
มาเลยมาเลย
ขอบคุณค่ะ
ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนสวัสดีครับ สวัสดีร่ำรวยเงินทอง นะค้าขายร่ำรวยอย่าเลือกพรรคภูมิใจไทยเอาไปไหนละ ไปไหนละเด็กคนนั้น
ครับร้านนี้ครับ
อ่ะ อยู่ไหน
ร้านนี้ครับ
เอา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 นี่ลูกชายเหรอ
ได้ค่ะ
เก่งมาก บอกเขา
เห็นออกในข่าวชอบครับ
แล้วบอกเขาเออรู้รู้รู้เดี๋ยวค่อยค้าขายนะแม่เอ้ย นี่เราถามเขา เนี่ยเนี่ยเงียบก่อน เราถามเขาบอกเฮ้ยกัญชาเนี่ยไม่ดีนะเฮ้ยนี่มันพูดได้นี่
พูดได้ค่ะ อันนี้พูดได้
กัญชา ไหน ไหนกดอ่ะ
เสียงคุณแม่หน่อยอ่ะเดี๋ยวไปอัดใหม่
อ๋อโหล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 
มาไม่ไปเสียงยายก่อน
หนูก็ทำไม่เป็น
แล้วมีไว้ทำไม
อันนี้ไว้เสียงคุณแม่ค่ะ
อันนี้เขาบอกว่ากัญชาเป็นสิ่งที่ไม่ดี นะและในปัจจุบันเนี่ยกัญชามีขายทั่วไปเพราะใคร ไม่มีพ่อแม่คนไหนใช่ไม่มีพ่อแม่คนไหนเราอยากจะให้ลูกเสพกัญชาแล้วบอกว่ากัญชาสมองดี ถูกไหม มันไม่มีใครหรอกครับที่ให้ให้บอกว่าเสพกัญชาแล้วจะสมองดี หนูชื่ออะไร
พี่เอกครับ
ฮะ
ไม่ได้ครับ
ไอ้มดเอก ไปบอกเลยนะการสูบกัญชานะการพีกัญชาทำให้สมองโง่การพัฒนาการของสมองช้า นะที่มันบอกว่ากัญชาเสรีเนี่ยกัญชาทางการแพทย์เนี่ยมันไม่มีถ้ามีการแพทย์จริงทำไมมึงไม่ให้หมอออกใบสั่งยาล่ะ เออมึงให้หมอออกใบสั่งยาเลยสิ อ่าก็ถ้าเกิดมึงว่าดีจริงอ่ะมึงการแพทย์จริงมึงให้หมอสั่งยาเลยหนูไม่ใช่